มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิด
ค่ะช่วงนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อคุณจอห์นสัน เทวินค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ตอนนี้ไปเป็นพนักงานออฟฟิศ
ใช่
อยู่กับคุณเชนตั้งแต่ต้นเลย
ก็คือผมอะเคยทำงานกับเขามาหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยเขาทำอาร์มาโดเลยแต่เมื่อก่อนก็เป็นแค่เป็นแบบ MC ทำอีเวนต์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจากพิธีกร
ใช่
MC ให้เขา
ใช่ตอนนี้ก็มาทำเหมือนแบบเป็นประจำเหมือนช่วยเขาเลยอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ช่วยทางด้านไหนคะ
ก็คือทางด้านPR เนี่ยแหละครับผมใช่ก็มีไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
PR อ๋อ PR
อืม
เห็นบอกว่าชอบออกกำลังกายมากทำไมหน้าตาเหมือนคนไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าดูแบบว่าไม่แบบเขาเรียกว่าไม่หมองคล้ำไม่กร้านอะไรมากค่ะ
ทำไม ไม่กล้าเงี้ยเหรอ ก็คือจริงๆจะชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเลยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลก็จะเล่นตั้งแต่เด็กๆก็มันมีทั้งในร่มแล้วก็นอกสถานที่ก็มีแบบเล่นกลางแจ้งก็มีครับก็คือ
ค่ะ อ๋อบ้านที่ตากแดดป่ะไม่ตากเนาะ อ๋อ เป็นนักบาสทีมชาติด้วยป่ะ
เป็น ไม่ถึงทีมชาติเป็นเยาวชนแห่งชาติอะไรเงี้ยก็แข่งตั้งแต่สมัยเด็กๆอายุ18เงี้ยครับผม
อืม ทำไมอยู่ดีๆหยุดเล่น บาส
ก็คือถามว่าหยุดจริงๆเนี่ยที่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเหมือนต้องพักมากกว่า
คือ
ก็คือเคยสมัยก่อนเด็กๆเราเล่นอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นเสร็จกลับมาบ้านมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรมันพักฟื้นวันหนึ่งมันก็ยังสดชื่นยัง
ค่ะ
fresh เหมือนเดิมไม่ปวดไม่เมื่อยพออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหาแล้ว
อืม ปัญหายังไงเออ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วจอน
ปีเนี้ยแต่40แล้วนะพี่
โอ้ย
แกไม่ได้ต่างจากฉันเหรอ
<laughs> ต่างอยู่พี่
เอาทำไมเด็กกว่ามดดำอีกเหรอ
เด็กกว่าปี
อ๋อ
เกิด
เกิดพศ
เด็กกว่า
25 เกิด25ครับ
อ๋อเด็กกว่า3 ปี
โอ้เด็กนะ
<laughs> ครับผม
เออแล้วไงคะ
ก็คือเราก็ไปเล่นบาสอย่างเงี้ยตอนเด็กๆมันไม่เป็นไรนะพอเราอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มเป็นปัญหาแล้วพอเวลากลับมาเนี่ยหัวเข่ามันจะแบบสังเกตเลยมันจะบวมอะพี่มันจะบวมแล้วเวลาเรายืดอย่างเงี้ยยืดไม่สุดงอไม่สุด
เวลาวิ่งมากๆใช่ไหม
ใช่เวลาวิ่งมากๆมันเหมือนกับกีฬาบาสอะมันใช้ร่างกายเยอะมัน
ค่ะ
อืม
ต้องวิ่งตลอดมันต้องกระโดดตลอดอะไรเงี้ยแล้วจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปแข่ง
ค่ะ
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ยังไง
ก็คือจังหวะที่มันต้องมีกระโดดขึ้นไปแย่งลูกบาสกัน
อ่ะ
ไอตอนขึ้นไปไม่เป็นไรพี่แต่มันมีจังหวะที่มันต้องลงมาครับพอลงมาปุ๊บขาผมสัมผัสพื้นปุ๊บมันมีเสียงดังกรึบออกมาจากหัวเข่าเลยพี่มันเหมือนแบบเข่าบิดอะพี่เหมือนลงผิดจังหวะเงี้ยดังกรึบเลยฮะผมก็ต้องทิ้งตัวนอนเลยไม่สามารถลงน้ำหนักได้ครับ
เออกลับเลยเนาะ โอ้นั่นก็เป็นอุบัติเหตุใหญ่เหมือนกัน
ก็ถือว่าใหญ่ครับก็
เขาบอกทำให้หยุดทำทุกอย่างไม่ได้เลย
ใช่ก็คือต้องหยุดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเพื่อพักรักษาตัวอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะกลับมาเล่นกีฬาอาจจะต้องผ่าตัด
โอ้โห
ทีเนี้ยผ่าตัดมันต้องพักฟื้นนานเป็นปีพี่ผมก็ทำไม่ได้ไง
เอาไม่ได้ผ่าตัดด้วย
โอ้ไม่ได้ผ่าตัดก็คือเหมือนแบบเรายังไม่สามารถหยุดงานได้หรือทำอะไรได้ขนาดนั้นครับผมก็คือขอคุณหมอรักษาตามอาการไปคุณหมอก็บอกแล้วว่าถ้ารักษาตามอาการคุณหมอก็ไม่การันตีให้นะว่า
อ๋อฮะ
ว่ามันจะหายเมื่อไหร่
จะกลับมาเล่น มันจะหายเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นกีฬาอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็คงต้องเลือกเป็นอย่างนั้นนะฮะมันเลยเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนแบบต้องหยุดชะลอไว้ไม่สามารถเล่นบาสได้ อือฮึ
เอาแล้วอะไรทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้
ก็คือพอระหว่างที่เราเนี่ยมันเป็นปัญหาตรงนั้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกตัวเองแล้วว่ามันทำกิจวัตรประจำวันอะไรไม่ได้เลยเริ่มแบบเป็นภาระของคนข้างๆแล้ว
สังคม
<laughs> เป็นภาระของแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่งยองๆไม่ได้ขัดสมาธิไม่ได้อย่างขับรถลงมาเดี๋ยวพอขาแตะพื้นปุ๊บต้องเหมือนปรับสภาพก่อนแป๊บนึงไม่งั้นมันจะเจ็บแป๊บอ่ะ
อ๋อ
เดินเดินอยู่ก็เข่าอ่อนเหมือนแบบจะล้มไปอย่างเงี้ยฮะ
เออปัญหานี้ปัญหาที่ทุกคนเป็น
มันเป็นอย่างเงี้ยใช่มันก็เลยศึกษาแล้วก็เลยไปค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเราเกิดสาเหตุตรงเนี้ยมันอาจจะมาจากที่พออายุเราเริ่มเยอะขึ้นอ่ะ
ค่ะ
จริงสาม
มันจะมีใช่ แล้วเราไปใช้ร่างกายหนักๆ ทีเนี้ยมันจะมีพวกเขาเรียกว่าคอลลาเจนอยู่ตามข้อต่อกระดูกของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะฮะพออายุเริ่มเยอะมันก็จะเริ่มเสื่อมไปแล้วอุบัติเหตุครั้งนั้นของผมมันเหมือนกับว่าไอ้คอลลาเจนตรงนั้นมันเริ่มเบาบางลงไปแล้ว
อืม
จึงทำให้กระโดดลงมาแล้วกระดูกหัวเข่าเนี่ยมันมาชนกัน แล้วก็เลยนึกถึงคุณเชนธนาขึ้นมา เพราะว่าผมก็ทำงานกับเขาเนี่ย
เออ
สมัยนั้นก็คือทำอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไป
ค่ะ
talk ให้เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเชนธนาก็ทำสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมหลายตัวมากก็บอกว่าประสบความสำเร็จแทบจะทุกตัวเลย แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาตั้งใจทำให้คุณพ่อ
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นตัวคอลลาเจนกระป๋องทองชื่อคอลลาจิตัวเนี้ยครับ
คอลลิจิ
ใช่มันเกิดจากการที่ว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยก็เหมือนสูงอายุเนาะอายุ
อืม ค่ะ
60-70 แล้วก็เริ่มมีอาการเหมือนแบบเข่าอ่อน
อืม
เสียวหัวเข่าแล้วก็เหมือนแบบต้องพยุงตัวขึ้นบันได
อือฮึ
อ่าฮะทีเนี้ยระหว่างที่กำลังเดินขึ้นบันไดมันก็ไปเข่าอ่อนตรงบันไดแล้วก็เหมือนอุบัติเหตุล้มลงมาคุณพ่อคุณ
อืมอืม
โอ้โฮเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่ของคนมีอายุนะ
เชนอ่ะ โอ้ต้องใช้ไม้เท้านั่งอยู่แบบอะไรหาคุณหมอก็บอกรักษาตัวกันเป็นปีเหมือนกัน ผมก็มองว่าอาการตรงนั้นน่ะผมก็ไม่ได้ต่างกันนะ
อืม
ถึงผมจะอายุน้อยกว่า แต่ว่าร่างกายผมเนี่ยมันใช้เยอะไง
ค่ะ อ๋อ
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วคือตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ไหนเอ่ย ค่ะ
ตัวคอลลาจิตัวเนี้ยนะครับผมมันคือคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะฮะมันจะมีอนุภาคที่แบบเล็กมาก
อืม
เวลาชงแล้วมันจะสามารถละลายได้ง่าย ละลายได้เร็วละลายได้หมด แล้วก็เป็นคอลลาเจน type 2 คือเขาตั้งใจทำให้คุณพ่อเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็เป็นผู้สูงอายุเนาะก็มีปัญหาเรื่องไขข้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะก็จะชงใส่น้ำอย่างเงี้ยคุณพ่อของเขาก็จะชงใส่น้ำบ้างใส่กาแฟบ้างแบบนี้นะครับผม
อือฮึ ค่ะ
นะทุกเช้าเลยนะครับ
กี่ช้อนคะ
ครั้งละ1 ช้อนครั้งละ
ครั้งละหนึ่ง
อืม
1
ช้อนทานตอน
อืม
ช้อน
ไหนก็ได้เปล่า
ก็คือจริง ๆ แล้วคอลลาเจนจริง ๆ ผมศึกษาข้อมูลมาทานตอนท้องว่างจะดีที่สุด
แสดงว่าต้องตื่นนอน
อ๋อเหรอ
ตื่นนอนมาปุ๊บแล้วก็น้ำแก้ว
สิ
หรือก่อนนอน
แรกเลยอย่างเงี้ยหรือว่าก่อนนอนหลังกินข้าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม คือ
อืม
นอกจากจะมีตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วนะฮะในนี้คือคุณเชียร์เขายังใส่ตัววิตามินซีเข้ามาด้วย
อ๋อ
คือวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรา อันนี้ก็รู้กันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันดูดซึมคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
อ
มันก็ทำให้ดูดืซึมได้ดี
ม
ตัวเนี้ยข้อดีของคอลลาเจนคอลลาจิตัวเนี้ยนะฮะคือชงมาแล้วมันจะใส
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส
ทิ้งไว้ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับคือทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีเนี่ยมันจะใสเหมือนกับน้ำเปล่าเลย
อ๋อเหรอ
นะฮะอย่างคุณพ่อคุณเชนน่ะสายกาแฟเขาก็ทานกับกาแฟดำตอนเช้าก็จะเรียกน้ำตาล
ค่ะ
ของผมเนี้ยก็จะเล่นกีฬาอะไรเงี้ยก็จะทานกับเวย์โปรตีนไปเลย
อ๋อเหรอ
ก็จะได้ทั้งคอลลาเจนด้วยได้กล้ามด้วย
อ๋อ ไม่มีกลิ่นด้วย
ตัวนี้คือไม่มีกลิ่นคือ คนทางคุณเชนเนี่ยเขาทำวิจัยออกมาบริษัทของเขาว่าคนไทยเนี่ยมักจะมีดราม่าเรื่องที่ว่าไม่อยากกินคอลลาเจนเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเหม็นคาวเพราะว่าบางเจ้าใส่สีมาปรุงรสชาติมาใส่น้ำตาลมา
อืม
คุณเชนก็เลยตัดข้อด้อยตรงนั้นออกไปหมดเลยนะฮะ
อืม
อืม
ก็กลายเป็นคอลลาเจนที่ไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
มัมอยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งค่ะว่าตัวนี้เนี่ยวัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆเนี่ยเขาชอบทานกันไหมคะ
ครับ โอ้ตัวนี้วัยรุ่นหนุ่มๆก็ทานได้นะครับเพราะว่า
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีอายุใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่ามันจริงมันทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกมันก็เป็นแค่โปรตีนแล้วก็มีตัวคอลลาเจนเท่านั้นมันไม่มีสารตกค้างอยู่แล้วครับผมก็อย่างตัวเนี้ยคุณใบเฟิร์นเป็นคุณใบเฟิร์นพิมชนกก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เขาก็จะชงดื่มทุกเช้าเลยโชว์ใน
อืม อ๋อ
IG Story ของเขาอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
ก็คือยอดวิวหลักแสนเลยก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคุณเชนเขาเลยครับว่าอามาโดตัวนี้คือเขาตั้งใจถอกมาแล้วมันได้ผลจริงๆนะฮะ
อา ค่ะ นี่ไงใส่แล้ว
นี่ครับ
เออ
นี่นะฮะชงคุยไปเพลินๆใสเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
แป๊บเดียวเอง เออเห็นไหม ค่ะ
ก็คือไอ้ผลพลอยได้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
หลังจากที่ผมกินไปแล้วเนี่ย6 เดือนนะฮะก็เริ่มที่จะกล้าที่จะใช้ร่างกายอ่ะคือกล้าที่จะเดินได้เมื่อก่อนนี้มันจะกระเพกไม่มีความมั่นใจอ่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็กลับมาออกกำลังกายมาเล่นวงเล่นเวทเล่นท่าสควอตได้อะไร
อืม
ได้หมดเลย
อย่างเงี้ย ได้กลับมาทำได้คือมันเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะมันช่วยเสริมสร้างเราครับผม
เออ
อย่างที่เราบอกว่าไขข้อของเราคือโอเคแหละไอ้พวกคอลลาเจนตามข้อต่อ
อือฮึ ครับ
อืม
มันค่อยๆหมดตั้งแต่อายุ25แล้ว
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
หลังจาก25ปุ๊บมันค่อยๆหมด
ใช
เออ
เมื่อก่อนมันอาจจะเสริมไม่ได้
่
เออ
อือฮึ
แต่ทุกวันนี้มันเสริมได้
อืมใช่เลยคือผมไปเห็นตัวอย่างจากคุณพ่อคุณเชนแหละก็คือเหมือนว่าปัจจุบันนี้ผมเห็นคลิปคุณพ่อเขาแบบออกกำลังกายฮะริมทะเลสาบที่บ้านของคุณเชนนะลุกนั่งในวัย70อ่ะลุกนั่งลุกนั่งออกกำลังกายแบบ
ค่ะ อืม
นั่นมันมีความสุขที่สุดแล้วเนาะ
กระฉับกระเฉงอ่ะ ใช
อยากจะรู้เคล็ดลับการทำธุรกิจของเชนว่าทำยังไงคนถึง
่
เออถึงประสบความสำเร็จ
ติดใจซื้อของได้ตลอดเวลา
คือจริงๆแล้วเชนเขาจะเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆแล้วเขาจะคัดสรรเนี่ยคืออย่างตัวเนี้ยมันก็เกิดจากทำให้คนในครอบครัว
เออ คุณพ่อ
คุณพ่อเขาทานเพราะฉะนั้นเขาต้องมีการทดลองมีทีมวิจัยทดลองอู้ทำก่อนจะได้ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าทำเสียไปเป็นตันๆเลยนะ
เออ
อืม
เออ
เพราะว่ากว่าจะได้ของที่มันดีจริงๆออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นคือมั่นใจได้เลยอย่างเห็นอามาโดเห็นคุณเชนเนี่ยมันคือการการันตีแล้วว่ามันคือสินค้าที่ทำมาเพื่อคนไทยทำมาเพื่อแบบสุขภาพจริงๆเพื่อความสวยงามจริงๆ
เออ โอ้เพราะว่าหนูทดลองคือคุณพ่อตัวเองนะใช
คือคนในครอบครัวครับผม่ ก็เลยเป็นความภาคภูมิใจของเขา
แล้วก็แน่นอนว่าระบบออนไลน์ของคุณเชนเนี่ยเขาวางแผนไว้อย่างดีที่สุดเลย
ค่ะ อืม
โอ้ใช่เขาเป็นคนที่คิดตลอดเวลานะฮะคือเป็นหัวธุรกิจแต่เขาเป็นคนที่แบ่งอะไรหลายๆอย่างให้แบบดีมาก
เออ
อืม
เขามีหลายหน้าที่นะเป็นคุณพ่อด้วยนะเป็นนักบริหารด้วยนะแล้วก็ยังมาต้องดูแลลูกน้องอีกนะคือทุกอย่างเขาแบ่งได้ลงตัวมากอันนี้เป็นความภาคภูมิใจคนเลยโอ้ใช่น่าจะดีอีกโอ้อะไรจะ perfect ขนาดนั้น
อืม เออ ร้องเพลงก็เก่งอีก <laughs> โอ้ตายแล้วถูก
ปีที่แล้วเขาตั้งยอดขายไว้700กว่าล้าน
700 กว่าล้านทำได้แล้ว
โอ้โฮ
ทำได้แล้วปีในปีที่แล้ว
ปีเนี้ย
ปีนี้ตั้งไว้ 2,020 ล้าน
โอ้โฮ
ตั้งเป็น 2 เท่าอีก2 เท่าเนี้ย
ใช่ครับผมก็กำลังไต่ระดับอยู่ก็ถือว่า new high มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับ
แสดงว่าใครจะเข้าไปทำงานคุณเชนเนี่ยจะต้องมีคนที่เป็นดวงสมพงษ์กัน
ใช่มีการเช็คด้วย
อ้าวนี่ไง
ใช่ฮะอย่างคุณเชนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
เออ
เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าทำงานเขาจะมีการเอาวันเดือนปีเกิดไปตรวจก่อนเลย
ของจอนก็โดนเหมือนกัน
ก็น่าจะโดนนะครับผมคือเขาจะไม่บอกเราอ่ะแต่ว่าถามมาจากผู้บริหารคนอื่นๆนะเขาจะไปตรวจก่อนแล้วเขาจะแบบมีการปรับฮวงจุ้ยมีการแบบบวงสรวงอะไรอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆเลยมีการบนอะไรอย่างเงี้ยพอยอดถึงปุ๊บก็มีการถวายน้ำดงน้ำแดงอะไรกันคือมันเป็นเหมือนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับพนักงาน
<laughs> อา อะฮะ
นั่นแหละ
เขาครับผม
ตอนนี้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดตอนนี้กับเศรษฐกิจอย่างนี้ยังไงบ้างฮะ
คือปกติแล้ว 1 กระป๋องอย่างนี้นะฮะจะอยู่ที่ 1,190 นะครับวันนี้นะฮะโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมเอามาออกในรายการตัวแม่มาแล้วนะฮะจะเป็นโปรโมชั่นสั่งซื้อ
ค่ะ
2 กระป๋องเนี่ยนะครับผมในราคาปกติก็ 2,380 จะลดพิเศษนะฮะเหลือเพียงแค่
ค่ะ
1,990
โอ้โฮ
และยังไม่พอนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ 30 สายแรกที่โทรเข้ามาทันนะครับผมก็คือจะแถมฟรีให้อีก 2 กระป๋องให้เลย
ก็เป็น 4 กระป๋องเลย
โอ้
4 กระป๋องยังไม่พออีกครับเราจะแถมตัวนี้ให้อีก
ค่ะ
1 ตัว
ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้คือจริงๆแล้วเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดของอามันโดเลยอ่ะฮะก็คือ
อืม
อ๋อ
เป็นจะเรียกว่าคอลลาเจนแบบเม็ดก็ได้นะฮะแล้วมันก็จะมีเป็นตัววิตามิน 15 ตัวรวมอยู่ในนี้นะฮะจะเป็นเม็ดตอกนะครับผมเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ที่ทานอ๋อ
ทานได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายทานคู่กันกับคอลลาเจนได้เลยใน30 เม็ดก็ทานได้อีก 1 เดือนนะครับผมกระปุกนี้ก็690รวมๆทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะทะลุ
อะฮะ
5,000 นะ
โอ้
รวมๆทั้งหมดนะแต่วันนี้นะครับ30 สายแรกที่โทรเข้ามาเนี่ยก็จะได้ไปในราคาเพียงแค่ 1,990 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมฝากเบอร์เลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะติดต่อได้ที่ไหนคะ
ฮะ ก็เตรียมตัวให้ดีนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามาถ่ายแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
02 นะครับ766 8899 นะครับหรือว่าใครรู้สึกว่าโทรมาแล้วรู้สึกเขินนะฮะรู้สึกว่าไม่กล้าคุยก็
ค่ะ <chuckles>
add มาก็ได้นะครับที่ LINE แอดนะครับ @amado99 ครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าได้คอลลาเจน4กระป๋องเลย
4 กระป๋องทานได้
4 กระป๋องนี่
4 เดือน
4 เดือนเลยเหรอ
ใช่ครับผมกระป๋องละเดือนหนึ่งแล้วก็อันนี้อีก
โอ้โฮนานมากนะ
1 กระปุกนะครับผมทานได้อีกเดือนหนึ่งคุ้มมากราคานี้โปรนี้แบบต้องบอกว่าคุ้มสุดตั้งแต่ผมทำงานกับเขามาเลยอ่ะ
คุ้มมากๆเลย แต่สำคัญคือต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่
ครับ ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยเนาะ
ใช่ ใช่เลยครับผมก็ขอย้ำโปรโมชั่นอีกรอบแล้วกันนะฮะคอลลาเจนนะฮะคอลลาจิคอลลาเจนนะครับผมซื้อ
ค่ะ
2 แถม 2 นะครับผมปกติราคารวมๆก็ประมาณเกือบๆ 5,000 นะฮะ
ค่ะ
วันนี้จะได้ไปในราคาเพียงแค่ 1,990 นะครับแล้วก็สำหรับ
อืม
30 สายแรกนะครับจะแถมฟรีให้อีก 2 กระป๋องนะฮะเป็นทั้งหมด
โอ้โฮ
4 กระป๋องแถมตัวเซเลจิอาหารเสริมบำรุงผิวที่ดีที่สุดของอามาโดให้อีก
ค่ะ
1 กระปุกนะครับ รีบโทรมานะครับที่เบอร์ 02 766 8899 นะครับถ้าเกิดว่าโทรมาเนี่ยมันจะเป็นระบบตอบรับอัตโนมัตินะฮะอันนั้นคือคุณได้สิทธิ์แล้วใครสะดวกถือสายรอก็รอได้ใครไม่สะดวกก็วางสายเดี๋ยวมีทีมงานโทรกลับไปครับหรือว่าจะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ครับ
add ไลน์มานะครับที่ LINE แอดนะฮะ @amado99 ครับ
อา
เอาละ
30 สายแรกเท่านั้นนะครับ
ฮะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจอนมากเลยเนาะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ฮะ
ด้วย
ครับ
วันนี้
นะคะ
ผม
ขอบคุณจอห์นสันจ้า
ขอบคุณค่ะจอนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่มดดำครับขอบคุณพี่กิ๊กครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการของเราครับกลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีไทยรัฐทีวีกดเลข32หลังไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เชิดชายมาแล้วค่ะ Let's go มาดูโชว์แม่สิจ้า
โพลีพลัสจัดให้